อ้าวนะครับวันนี้นะครับ เมนูใหม่ ลูกชิ้นนึ่งนะครับนี่ลูกชิ้นเอ็นนะครับเอ็นแท้ๆนะครับนี่ลูกชิ้นอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แถวนี้น่าจะ น่าจะอร่อยที่สุดแล้วครับลูกชิ้นกันทรลักษ์ นะครับ กันทรลักษ์ขายลูกชิ้นดีมากเลยนะครับ ลูกชิ้นคุณภาพ นะครับนี่นะครับ พี่น้องได้ไปแถวนู้นก็ลองแวะชิมดูนะครับลูกชิ้นอำเภอกันทรลักษ์ อร่อยนะครับโดยเฉพาะลูกชิ้นเอ็นกับลูกชิ้นเนื้อนะครับแซ่บอย่าบอกใครนะครับพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้ลูกชิ้นเอ็นนะครับนี่เอ็นเอ็นแท้ๆนะครับนี่ อันนี้น้ำจิ้มนะครับนี่เพิ่งทำเสร็จนะครับร้อนๆไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการทำให้ดูเดี๋ยวคราวหน้านะครับ คราวหน้าจะถ่ายให้ดูขั้นตอนการทำทำยังไงนี่อันนี้น้ำจิ้มนะครับ นี่นะครับ เคี่ยวเสร็จใหม่ๆยังร้อนๆอยู่เลยนะครับนี่ น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับผม สุกแล้วนะครับลูกชิ้นอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นลูกชิ้นเอ็นนะครับ นี่ครับ อร่อยที่สุดนะในจังหวัดศรีสะเกษนี่นะครับอำเภอกันทรลักษ์ ลูกชิ้นเอ็นกับลูกชิ้นเนื้อนะครับ ใครได้แวะไปก็ลองไปทานดูนะครับ ร้านขายลูกชิ้นเยอะมากเลยครับอยู่กันทรลักษ์ มีลูกชิ้นนึ่งย่างทอดนะครับ เรียบร้อยครับนี่ผักก็สดๆนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดลูกชิ้น เอ็นเนื้อวัวแท้นะครับนี่ เป็นลูกชิ้นจากอำเภอกันทรลักษ์ครับ ใครได้แวะไปก็ไปชิมนะครับลูกชิ้นกันทรลักษ์ ร้านขายลูกชิ้นเยอะมากนะครับ ยืนกินก็อร่อยซื้อกินกับบ้านซื้อกับบ้านกินก็อร่อยนะครับผมครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมครับ